เอาละฮะ วันนี้เราจะมาจัด tier list ของกินในเซเว่นกันฮะ โดยที่ไม่ว่าจะเป็นของที่สูญพันธุ์หายสาบสูญไปแล้ว หรือเมนูเด็ดน่าลอง ผมก็จะเอามาหมดนะ โดยจะมี tier ดังนี้ 1. อร่อย 2. พอกินได้ 3. เคยอร่อย 4. ช่วยด้วย แล้วก็สุดท้ายคือ 5. คิดถึงโว้ยว่ายลาเอากลับมาที เริ่มสปองครันช์ขนมช็อกโกแลตห่อม่วงในตำนาน อันนี้ผมยกให้เป็นขนมในตำนานที่เคยมีขายในเซเว่นไปเลยฮะ เพราะตอนนี้จะหาซื้อที่ไหนมันก็ไม่มีขายแล้ว อันนี้ถึงกับต้องให้ คิดถึงโว้ยว่ายล่ะเอากลับมาที คือมันเป็นขนมกรอบๆรูปวงแหวนเคลือบด้วยช็อกโกแลตแบบฉ่ำๆ เวลากินเข้าไปแล้วเนี่ย ความช็อกโกแลตฉ่ำนี่มันโคตรสะใจ คือบอกเลยครับว่ามันโคตรจะอร่อย แต่ในความอร่อยมันก็มาพร้อมกับราคาที่ค่อนข้างสูง เมื่อเทียบกับขนมชนิดอื่นๆฮะ ซึ่งนั่นผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นสาเหตุที่ทำให้ขนมชนิดนี้ มันไม่มีขายแล้วหรือเปล่าฮะ แต่มันเสียดายสุดๆ ฮอทดอกที่มาพร้อมผักสดและซอสที่เติมได้ไม่อั้น โอ้โห อันนี้ก็คิดถึงโว้ยว่ายล่ะเอากลับมาที ผมคิดว่าสิ่งนี้ทุกคนที่เคยเข้าเซเว่นในช่วงนั้น น่าจะโคตรคิดถึงกันสุดๆเลยล่ะฮะ ถึงแม้ว่าช่วงหนึ่งมันจะเริ่มกลับมาเป็นกระแสอยู่พักใหญ่ จนมีร้านข้างนอกทำขายและให้ตักผักฟรีกันเยอะแยะเลย แต่อารมณ์และความอร่อย มันก็ไม่เหมือนที่เซเว่นทำยังไงก็ไม่รู้ คือของเซเว่นนอกจากได้ความอร่อยจากตัวฮอทดอกต่างๆ แล้ว เรายังได้คีบผักสดๆกับซอสต่างๆ ได้แบบไม่อั้นด้วย แต่สมัยนี้คงหาอะไรแบบนี้ไม่ได้ในเซเว่นแล้วล่ะฮะครัวซองไส้กรอกชีสและแฮม คือเวลาเข้าเซเว่นทีไรก็มักจะเป็นตอนที่เราอยากจะหาของกินที่กินได้ไวและอิ่มท้องใช่ไหมล่ะฮะซึ่งไอ้เจ้าครัวซองไส้กรอกชีสกับแฮมเนี่ยคือบอกเลยครับว่าเป็นตัวเลือกที่ play safe ที่สุด เพราะมันทั้งกินง่าย อร่อย ที่สำคัญคืออิ่มท้อง เรียกได้ว่าตอบโจทย์ที่สุดแล้วสำหรับผมผมให้พอกินได้ไปละกันเดนิชคาโบนาร่าอันนี้ผมให้อร่อยฮะสำหรับผมนอกจากเจ้าครัวซองแล้วเดนิชคาโบนาร่าก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกเลยทีเดียว แต่ติดอยู่อย่างเดียวเลยฮะ คือมันหากินยากสุดๆ ถ้าไม่ใช่เซเว่นที่สาขาใหญ่ๆจริงๆ จะหาเจ้าเดนิชคาโบนาร่าคือบอกเลยว่ายากมากฮะ แต่ไปลองให้ได้เลยนะ มันหอมอร่อยมากจริงๆ มาต่อกันที่แคบหมูอองเซ่แหมพูดแบบนี้เพื่อนๆอาจจะนึกกันไม่ออกใช่ไหมฮะ แต่พอบอกว่าแคบหมูถุงสีแดงปุ๊บ หลายคนอาจจะอ๋อกันขึ้นมาเลย คือจะบอกว่าในเวลาคับขัน อยากจะหาแคบหมูกินสนองนี้ตัวเองยามดึก แคบหมูอองเซ่ก็คือสามารถตอบโจทย์ได้ดีทีเดียวฮะ และไม่ต้องคิดอะไรมาก ให้อร่อยไปเลยสำหรับเจ้านี้ชีโตส XO อีกหนึ่งขนมที่ผมให้คิดถึงโวยว่ายลาเอากลับมาที เพราะในบรรดาขนมชีโตส ส่วนตัวผมว่าชีโตส XO มันอร่อยที่สุดแล้วฮะ กลิ่นหอมๆของชีสพร้อมด้วยรสชาติสุดนัว โอ้ย ยิ่งคิดแล้วยิ่งอยากกินฮะ แถมยังมีกิมมิคที่เป็นขนมรูปเป็นตัว X กับตัว O ด้วย ผมว่าต้องมีเพื่อนๆสักคนที่เคยเอามาเล่นเกม XO กันบ้างแหละ แต่น่าเสียดายมาก ตอนนี้มันหาไม่ได้แล้วเนี่ยสิโดริโทส 3D เอาจริงๆ ตอนแรกเองผมก็จำไม่ได้ฮะ ว่ามันคือขนมอะไร ตอนนั้นคือจำได้ว่าเป็นขนมพองๆรูปสามเหลี่ยมซองสีดำส้ม แล้วคือพอกัดเข้าไปแล้ว มันจะกรอบแบบสุดๆ จนพอมาค้นดู ถึงได้รู้ครับว่าความจริงแล้ว มันคือโดริโทสที่ดีฮะ แถมเจ้าขนมนี่ดูเหมือนว่าจะหายไปจากเซเว่นอยู่พักใหญ่เลยทีเดียวครับ จนตอนนี้เหมือนว่าจะเริ่มหากินได้บ้างแล้วฮะ แต่ก็ยังหายากอยู่ดี อันนี้ผมให้ช่วยด้วยไปเลยครับเทสโต้คัลเลอร์แม็กเคยอร่อย คือผมมั่นใจเลยครับว่าเจ้าขนมนี่จะต้องเป็นตำนานที่ทุกคนนึกถึงอย่างแน่นอน คือเอาจริงๆ ส่วนตัวผมจำรสชาติมันไม่ได้แล้วฮะ แต่ความที่ทำให้มันเป็นตำนานก็เพราะว่า พอเรากินเข้าไปแล้ว ลิ้นมันจะเปลี่ยนสีได้ซะอย่างนั้น แล้วคือถ้าจะให้ครบสูตร จะต้องแลบลิ้นให้เพื่อนดูด้วยนะฮะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไปทำไม แต่ก็ทำไปแล้วฮะไดโนพาร์คอันนี้ผมให้พอกินได้ คือจากคลิปจัด tier ขนมวัยเด็ก มีเพื่อนๆพูดถึงขนมไดโนเสาร์กันหลายคนเลยฮะ บางคนก็บอกว่าชอบมาก ถึงขั้นที่ซื้อเสื้อรูปซองขนมมาใส่เลยทีเดียว ซึ่งสำหรับผมถือว่าชอบประมาณหนึ่งเลยครับ แถมตอนเด็กๆ จะต้องหยิบขนมขึ้นมา และเทียบรูปข้างๆซองด้วยฮะ ว่าที่เราหยิบได้มามันคือตัวไหน และยิ่งถ้าได้ตัวหายากนะคือฟินสุดๆ ไอติมวอลมอแซนด์วิชเคยอร่อย เพราะตอนนี้มันหากินที่อร่อยแบบนี้ไม่ได้แล้วฮะ ไอติมรสนมหอมๆ ที่ประกบด้วยคุกกี้รสช็อกโกแลต คือตอนนั้นที่ผมกิน ผมจำได้ว่ามันโคตรอร่อย แล้วก็เรียกได้ว่ามันแปลกใหม่เอามากๆสำหรับไอติมสมัยนั้น ถึงแม้ในปัจจุบันจะหาจากยี่ห้อนี้ไม่ได้แล้ว แต่ว่าก็มียี่ห้ออื่นๆ ที่ทำออกมาแบบคล้ายๆกันให้เราได้เห็น แต่ส่วนตัวผมว่ารสชาติก็ยังต่างกันอยู่มากฮะ ของมอแซนด์วิชมันจะเข้มข้นกว่า แต่มันหากินแบบนี้ไม่ได้แล้วเนี่ยสิเสียดายโคตรพุดดิ้งโอวัลติน อร่อย จากเมนูเก่าๆ มาที่เมนูใหม่ๆกันบ้างฮะ ซึ่งต้องขอบอกเลยครับว่า ตอนที่มันเปิดตัวออกมา ผมรู้สึกเฉยๆมาก คือมันก็น่ากินนะฮะ แต่ก็คิดว่ามันก็คงจะรสชาติเหมือนโอวัลตินทั่วๆไป แต่พอได้ลองเท่านั้นแหละ โอ้โห มันอร่อยนี่หว่า จากนั้นเวลาเข้าเซเว่นทีไร ผมจะมองหาพุดดิ้งโอวัลตินนี่ตลอดเลยฮะ เจเล่ไลท์เฟชชี่ อร่อย ถ้าพูดถึงเมนูเครื่องดื่มที่เคี้ยวเล่นได้เพลินๆ ผมว่าเจเล่จะต้องเป็นแบรนด์ที่ทุกคนนึกถึงได้อันดับแรกๆแน่นอนครับ โดยเฉพาะเจเล่ไลท์เฟชชี่ เท่าที่ผมจำได้ มันจะมีทั้งหมด 3 สี คือสีเขียว สีชมพู และสีฟ้าฮะ ซึ่งตอนเด็กๆ ผมคือกินสีฟ้าบ่อยมาก เพราะว่ามันอร่อยสุดในบรรดาทุกสีแล้วฮะ แล้วดูเหมือนว่าก่อนหน้านี้มันจะยังไม่ได้มีขายในเซเว่นใช่ไหมครับ เพราะปกติผมจะซื้อกินตามร้านค้าทั่วๆไป จนไม่นานมานี้ที่ผมเห็นว่ามีวางขายในเซเว่นและมาเป็นแบบใหม่ เป็นถุงด้วย ทีนี้ก็ต้องซื้อกินเรียกความทรงจำกันหน่อยสิฮะ จะพลาดได้ยังไงสเลอร์ปี้ อันนี้ผมให้ไปเลย คิดถึงโวยว่ายล่ะเอากลับมาที คือที่ให้อันนี้ก็เพราะว่าทุกวันนี้เมนูสเลอร์บี้มันเริ่มหายากมากขึ้นแล้วฮะ จากที่เมื่อก่อนไปเซเว่นสาขาไหนก็จะต้องเห็น แต่ตอนนี้นับสาขาได้เลย และมันเป็นเมนูที่ผมเข้าเซเว่นทีไรจะต้องเดินไปกดตลอดจริงๆ แล้วผมบอกเลยว่า เวลากดจะต้องมีวิธีด้วย คือต้องเคาะแก้วกับเคาน์เตอร์แถวนั้น หรือถ้าไม่มีก็ต้องเคาะกับมือตัวเองนี่แหละครับ เพื่อให้เนื้อสเลอร์ปี้มันแน่นๆ แล้วก็ยุบลงไป ทีนี้ก็จะได้กดเพิ่มได้อีกนั่นแหละฮะ คือต้องเอาให้คุ้มที่สุด แล้วเดี๋ยวนี้ฝาคือแบนไปอีก จะกดให้มันพูนๆแบบเมื่อก่อน ก็ทำไม่ได้แล้วด้วย เสียดาย แม่ผมรู้ว่าเพื่อนๆก็กะเอาคุ้มแบบผมนี่แหละ เค้กช็อกโกแลตลาวา เอาไปเลยฮะ อร่อย คือช่วงนี้ผมสารภาพตามตรงเลยครับว่า ผมติดเค้กช็อกโกแลตลาวาของเซเว่นแบบเข้าเส้นเลือด ถึงขั้นที่ผมซื้อตุนประมาณ 4-5 ถ้วย เอาไว้ในตู้เย็น ในเวลาที่อยากกินมากๆ ก็แค่เอาออกมาอุ่นสักแป๊บหนึ่ง แค่นี้ก็จะได้เค้กลาวาที่ช็อกโกแลตไหลเยิ้มๆ พอตักเข้าปากทีก็คือว่าฟินสุดๆ คือแค่นึกผมก็จะไม่ไหวแล้วฮะ เดี๋ยวจบคลิปนี้คือต้องอุ่นสักถ้วยละ ขนมจีบกุ้ง พอกินได้ จริงๆ ขนมจีบกุ้ง เป็นอีกเมนูที่ผมจะเลือกกิน เวลาที่แวะเข้าไปในเซเว่นเหมือนกันฮะ คือมันเป็นเมนูที่กินง่าย แถมรสชาติก็ถือว่าไม่ได้แย่มากมายนัก พอกินเข้าไปแล้ว มันก็จะเป็นเมนูที่ทำให้อิ่มท้องได้ดีเหมือนกันฮะ ถ้าไม่ติดว่ามันแพง ก็จะซื้อสัก10ไม้อะนะ โยเกิร์ตดัชชี่ทูโทน คิดถึงโว้ยวายลาเอากลับมาที จะบอกว่ามันเป็นโยเกิร์ตยี่ห้อแรก ที่ผมเคยกินตอนเด็กๆเลยฮะ คือมันจะมาพร้อมกับซีเรียลกรอบๆที่พอกินคู่กับโยเกิร์ตแล้ว มันโคตรจะเปิดโลกมากๆ แล้วมันก็ยังไม่มีใครที่ทำออกมาได้เหมือนแบบนี้ด้วยนะฮะ คือถ้าเพื่อนๆจำได้ packaging คือโดดเด่นมาแต่ไกล พูดถึงแล้วโคตรจะคิดถึงเลยโว้ย Chicken Rib ออลีน อร่อย อีกเมนูที่ผมมักจะกินบ่อยๆ เวลาได้แวะเข้าไปในเซเว่นฮะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูโปรดที่ผมชื่นชอบมากๆ ยิ่งตัว Chicken Rib มันจะมาในรูปแบบของปีกไก่ ที่เรียกว่ายังไงล่ะ เหมือนว่ามันจะถูกหั่นมาเพื่อให้กินง่ายๆนั่นแหละฮะ แล้วตรงนี้ผมชอบมาก ใช้ปากกัดทีเดียว คือได้เนื้อไปเต็มๆ ฟินสุดๆฮะ เชอร์รี่โค้กเคยอร่อย จะบอกว่าเป็นอีกหนึ่งตำนานของรสชาติใหม่ ที่โค้กได้เคยผลิตออกมาวางขายฮะ ซึ่งในตอนนั้นที่ผมได้ลองชิม มันจะอยู่ในรูปแบบของ Slurpee คือบอกเลยครับว่ามันยิ่งทำให้ตัวของเชอร์รี่โค้กมันอร่อยเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัวเลยทีเดียว แต่ทว่ามันก็เหมือนจะมีวางขายแค่พักใหญ่ๆก่อนที่เชอร์รี่โค้กจะหายหน้าหายตาไปนานเหมือนกัน แต่ทุกคนรู้ไหมครับว่า ล่าสุดเหมือนผมจะเห็นแวบๆว่าเชอร์รี่โค้กกำลังจะกลับมาวางขายอีกรอบแล้ว แต่เป็นรูปแบบขวดนะฮะ แบบนี้สงสัยต้องไปหามาลองสักหน่อยแล้วฮะ ว่ารสชาติยังอร่อยเหมือนเดิมหรือเปล่าคาวพีชแลคโตอร่อย มาที่อีกหนึ่งเครื่องดื่ม ที่ผมต้องสารภาพตามตรงอีกแล้วครับว่า ผมนี่มันทาสคาวพีชแลคโตตัวจริง ไม่ว่าจะออกรสไหนมา ผมนี่ไม่เคยจะพลาดสักรสเลย แถมรสชาติของเขาคือบอกเลยว่าไม่ทำให้ผิดหวัง อย่างล่าสุดก็เป็นกลิ่นพีชซากุระ อันนี้ผมเองก็ชอบมากๆเหมือนกัน ผมนี่ป้ายยาแบบสุดๆ เพื่อนๆต้องไปลองกันแล้วนะ เยลลี่ซันสุ อร่อย อีกหนึ่งของกิน rare ๆที่จะหาได้ง่ายๆแค่ในเซเว่น เพราะถ้าไปร้านสะดวกซื้อที่อื่นๆ ก็อาจจะหาไม่ได้ฮะ อันนี้ผมต้องบอกก่อนเลยครับว่าส่วนตัวแล้วผมชอบมากๆ แถมเจ้าเยลลี่ซันสุยังถือว่าเป็นขนมทางเลือกเพื่อสุขภาพไปอีก เพราะมันศูนย์แคลนั่นเองฮะ แถมรสชาติที่ออกมาใหม่ ก็อร่อยทุกรสเลยก็ว่าได้สำหรับเจ้านี่ผมก็ชอบซื้อตุนไว้กินเวลาหิวดึกๆเช่นกันเพราะกินเท่าไหร่มันก็ไม่อ้วนนี่แหละ happy สุดๆ ไอติมวอลฟุตทาเล่คิดถึงโวยว่ายละเอากลับมาที คือที่ให้อันนี้ก็เพราะว่ามันเป็นของกินที่หาไม่ได้แล้วนั่นเองฮะ จริงๆผมว่ามันเป็นไอติมรสผลไม้ที่ทางแบรนด์เองก็เคลมมาว่าทำมาจากน้ำผลไม้แท้ด้วย และผมจำได้เลยครับว่า ตอนนั้นผมชอบรสทับทิมเอามากๆ ตอนที่กินรสชาติมันจะมีความเข้มข้นสุดๆ บางรสชาติคือมีเนื้อผลไม้ใส่มาด้วยฮะ แต่น่าเสียดายมากๆ ที่ตอนนี้เหมือนทางแบรนด์จะเลิกผลิตไปแล้ว นมอัดเม็ดสวนจิรดา อันนี้ผมให้คิดถึงโว้ยว่ายล่ะเอากลับมาที เพราะตอนเด็กๆ คือผมชอบกินมาก แต่พอโตขึ้นมาก็แทบจะไม่ได้กินเลยฮะจนเมื่อตอนที่มีกระแสข่าวว่านมอัดเม็ดจิรดาจะไม่มีขายในเซเว่นอีกต่อไปแล้ว โอ้โห รู้สึกว่าอยู่ๆก็อยากจะกินขึ้นมาอีกสักครั้งซะอย่างนั้น คิดถึงรสชาติของนมหอมๆมันๆที่มาในรูปแบบของลูกอม จะเด็กจะโตก็รู้สึกว่ามันยังอร่อยไม่เปลี่ยนเลยฮะ ไข่ตุ๋นครับ อร่อย เมนูที่นึกอะไรไม่ออก ผมก็เดินไปหยิบใส่ตะกร้าไว้ก่อนเลย คือไม่ว่าจะกินเปล่าๆหรือว่ากินกับข้าว ก็เป็นเมนูที่ผมกินได้โดยไม่เคยเบื่อ แต่ต้องยอมรับจริงๆครับว่าไข่ตุ๋นครับของ CP คือมันมีรสชาติที่อร่อยมากจริงๆฮะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเมียวโจ้รสเป็ดตุ๋นอันนี้ใครไม่แก่จริง ผมว่าน่าจะไม่รู้จักครับ มันคือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่มีเส้นที่เหนียวนุ่ม มาพร้อมกับน้ำซุปรสเป็ดพะโล้หอมๆคือมันหอมมากจริงๆ นี่พอนึกถึงขึ้นมา ก็น้ำลายไหลแล้วฮะ แต่ว่ามันก็น่าเสียดายเอามากๆ ที่ตอนนี้มันไม่มีวางขายในเซเว่นแล้วล่ะฮะ แล้วผมเองก็ไม่รู้จะไปหากินจากที่ไหนเหมือนกัน ช่วยด้วย เกี๊ยวจุ้ง CP พอกินได้ฮะสำหรับเมนูนี้ก็เป็นเมนูที่เรียกได้ว่าเป็น signature ของเซเว่นเหมือนกันฮะ มันแทบจะเป็นเมนูแรกๆ ที่คนได้รู้จักกับอาหารแช่แข็ง ที่ถูกขายในร้านสะดวกซื้อเลยก็ว่าได้สำหรับผมในเวลาที่อยากจะกินอะไรร้อนๆ มันก็ถือเป็นตัวเลือกที่ดีในระดับหนึ่งเลยฮะ แถมรสชาติก็ถือว่ากินได้เรื่อยๆ โดยไม่เบื่อด้วย จะไม่อร่อยได้ไง ก็ผงนัวฉ่ำซะขนาดนั้น ขนมข้าวโพดอบกรอบคอนสแน็คอันนี้เอาไปเลย อร่อย เมนูที่ผมต้องบอกตามตรงอีกแล้วครับว่า เป็นเมนูที่ผมชอบมากๆเรียกได้ว่าคลั่งไคล้เลยทีเดียว ซึ่งจริงๆ แล้วมันจะมีอยู่ 3 รสชาตินะฮะ คือรสนม รสช็อกโกแลต แล้วก็รสมัทฉะครับ แต่ยืนหนึ่งในใจผมยังไงก็ต้องเป็นรสนมอยู่แล้ว รสชาติของมันคือบอกเลยครับว่า มีความเข้มข้น แล้วก็หอมนมมามากๆ แล้วแบบนี้จะไม่ให้ซื้อตุนได้ยังไงเลยครับ หยิบมาเลย10ห่อเบอร์เกอร์สเต็กไก่ อร่อย อีกหนึ่งเมนูของว่าง ที่หลายๆ คนก็น่าจะชอบเหมือนกันกับผม นั่นก็คือเบอร์เกอร์ฮะ แต่ส่วนตัวแล้วเบอร์เกอร์ในเซเว่นมีอยู่หลายแบบใช่ไหมฮะ ส่วนตัวเบอร์เกอร์ที่ผมชอบที่สุด คือเบอร์เกอร์สเต็กไก่ฮะ คือเรียกได้ว่าไก่ชิ้นเบิ่มๆ รสชาติเค็มนิดๆ เผ็ดหน่อยๆ เวลากินกับขนมปังแล้วเนี่ย ลงตัวสุดๆเลยล่ะฮะ พายไส้ต่างๆ อันนี้เอาไปเลย ช่วยด้วย คือถ้ามันเป็นพายทั่วไป มันก็จะดูเฉยๆใช่ไหมล่ะฮะ แต่ถ้าเป็นพายที่ผมนึกถึง จริงๆ แล้วมันคือพายที่อยู่ในตู้ ที่มันหมุนได้นั่นเองครับ ไม่รู้เพื่อนๆจะเคยเห็นกันหรือเปล่า เพราะผมคิดว่าน่าจะย้อนไปอย่างต่ำ10 ปีได้เลย คือพอพายมันไปอยู่ในตู้แล้ว ผมว่ามันเพิ่มความน่ากินไปอีกหลายเท่าเลยฮะ ผมคิดว่าตู้ที่หมุนได้ มันน่าจะอุ่นร้อนไปด้วยในตัว แถมพอมันหมุน มันก็ยังดึงดูดให้เราอยากไปซื้ออีก แต่สมัยนี้มันไม่มีตู้หมุนให้เราได้เห็นแล้วนี่สิครับผักขมอบชีสพอกินได้สำหรับเมนูนี้ ผมถือว่ามันยังเป็นเมนูใหม่น่าลอง ที่เพิ่งมีในเซเว่นแต่ผมคิดว่า เมนูนี้ก็เป็นเมนูที่รสชาติถือว่าผ่านเลยฮะ คือมันกินง่าย อร่อยง่าย และที่สำคัญคือกินแล้วอิ่ม ถึงแม้ว่าราคาอาจจะแอบแรงไปนิด เมื่อเทียบกับปริมาณนะครับ แต่สำหรับผมนะ ถ้าเห็นก็เหมือนกับจะหยิบใส่ตะกร้าตลอดเลยเหมือนกัน และเมนูสุดท้าย เมนู combine ที่ผมขออนุญาตเอามาแนะนำให้เพื่อนๆแล้วกันฮะ นั่นก็คือเมนูข้าวสวยคลุกน้ำพริกปลาดุกฟู กินคู่กับหนังไก่กรอบโลตัสครับ จริงๆแล้วมันคือการเอาน้ำพริกมาคลุกกับข้าวสวย แล้วเวลากินก็กินคู่กับหนังไก่กรอบโลตัสนั่นเองฮะ แต่บอกเลยครับว่าเห็นธรรมดาธรรมดาแบบนี้ ความจริงแล้วมันโคตรจะของโคตรของโคตรอร่อย คือเป็นเมนูที่ผมกินบ่อยมากๆ แล้วกินไม่มีเบื่อด้วย ตอนไหนที่หิวข้าว หรืออยากจะกินอะไรเผ็ดๆ เมนูนี้คือโดนที่สุดแล้วฮะ ยิ่งถ้าได้กินกับไข่ตุ๋นครับไปอีกแล้วก็ อือหือ นี่คือเมนูกันตายของแท้เลยจริงๆ เมนูนี้ผมแนะนำมากๆ อยากให้เพื่อนๆได้เอาไปลองกัน และแน่นอนครับว่า เอาไปเลย อร่อย เอาล่ะฮะ และนี่ก็คือ tier list ของกินในเซเว่นทั้ง 30 เมนู ที่ผมได้ทำการคัดเลือกมาแล้วครับว่า เป็นเมนูเด็ดที่สักครั้งในชีวิตต้องลองให้ได้ ถึงแม้บางเมนูจะหากินไม่ได้แล้วก็ตาม และสำหรับเพื่อนๆแหละครับนึกถึงเมนูไหนกันบ้าง